เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งกับมาพบพ้อกันกับหวยลาวครับ วันนี้มีหวยลาวด้วยนะครับผมหวยลาววันจันทร์ลาวเวียงจันทน์ลาวพัฒนาลาว สองทุ่มครึ่งนะครับผม ถ้ามันบ่มาลาว สองทุ่มครึ่งเราต้องไปตาม VIP นำนะ ใช่ไหมครับ หรือว่ามันจะไปออกน้อย เอาน้อยไปออก VIP ลาว VIP กะนี่แหละครับผม ตัวเลขมันก็ไปสามารถไปได้เบิด มันก็สามารถไปได้ทุกทางตัวเลขของทางช่องเฮานี่ อันนี้เฮากลับมาคำนวณลาวครับ เพราะว่ามันคนละโตเนาะ คนละโตกัน กับหวยลาวออกคนละโตก็เลยจะมาคำนวณแยกคือเก่าแล้วครับผมเป็นเพียงแนวทางให้ งวดที่แล้วนี่เฮาเข้านะครับ เข้ารูด8ให้รูด8ฟัน8มาครับผมตัวเจาะก็มาครับผม เข้าสายรูดเข้าสายเจาะเนาะ สำหรับคนที่ถูก ลาวในเว็บเนาะ บ่รู้ว่าจังใดครับ งวดนี้ครับผม ผล ลาวงวดที่ผ่านมาออก61 612811 612 811บนก็จะเป็น811เนาะเบิ่น ล่าง ออก28เจาะไว้ อยู่ครับผม ผู้ใดหมานเนี่ยครับ ลาวกับหวยรัฐบาลนี่มันอาจจะยากแน่จักหน่อย เพราะว่าดูจากการคำนวณแล้ว50 50 50นี่50คือ เข้า2รูด2อยู่ประมาณนี้แหละครับเข้า2รูด2ก็คือ50 50เนาะ บางทีอาจจะเข้าให้ มันเสมอตัวนะครับ จากที่ดูจากการคำนวณมาแล้วทั้งไทยและรัฐบาลแล้วก็ลาว50 50ประมาณนี้ครับผมถ้าผู้ใดมักแนวทางทั้งช่องเฮาก็แค่เว้า ขึ้นเพราะว่าเฮาก็บ่อยากให้ท่านผู้ชม ให้มีตัวเลือกหลายๆครับเพราะว่า เราอาจจะไม่เก่ง ลาวแล้วก็ไทยรัฐบาลเท่าไหร่นะครับ50 50เสมอตัวอยู่ครับการลงทุนก็ยังเสมอตัวนะถ้าพูดถึง เสมอตัว50 50ครับได้บ้างเสียบ้างประมาณนี้ครับรุดๆเข่าๆ50 50% นะครับผมให้มองง่ายๆ แต่ถ้าเกิดฮานอยเฮาก็ อาจจะเป็น 70% นะครับผม ลองวิเคราะห์คำนวณให้ว่าคอมเมนต์มาบ่ก็ได้เด้อค่ะประมาณเท่าใดให้เปอร์เซ็นต์หวยลาวแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์หวยไทยแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์ฮานอยก็คอมเมนต์ไว้ได้ก็ได้นะครับถ้าผู้ใดติดตามมาตั้งแรกๆมาครับผม หวยลาวกันจักหน่อยมา ฟันธง สายรูดครับ วันจันทร์ที่15มีนาฟันธงสายรูดก็คือ0ครับ รูด0ฟัน0มันได้0นะครับผม รูด0ฟัน0ฟันขาดฟันธงให้มันขาดครับ มา จับคู่ครับตัวเด่นครับตัวเด่นตัวเน้น01 09 01 09ตัวเน้นครับ ตัวแดง0จับคู่ครับ03 04 01 09 01 09ตัวเน้น01 09 03 04มันอาจจะเบลอไปหน่อยครับ กลัวเว่าตัวเลขผิด รูด0ฟัน0วิ่ง0หวยลาวนะครับผม ตัวเด่น0กับ1ลาวมาต่อกันเลยครับผม1จับคู่ครับ13 14 19จัดไปครับผม13 14 19ลาว ลาวพัฒนา ยังมักอยู่บ่ยังมักตัวเลขอยู่บ่ครับ ยังฮักกันอยู่หรือเปล่า10ตัวเจาะขอเราเล่าฟันธงให้10ตัวเจาะครับ ไปต่อกันเลยกับตัวกันครับผม ตัวกันเฮา34 39 94ตัวกันครับ34 39 94จัดไปครับผม10ตัวเจาะ วิ่งลูดฟันธงไปที่0นะมือนี้ ไม่มีใครการันตีว่ามันจะมาได้ 100% นะครับถ้าผู้ใดมักแนวทางก็จัดไปครับผม เฮาก็ได้มาคำนวณลงให้10ตัวเจาะ10ตัวเจาะคือเก่า อาจจะเปอร์เซ็นต์ 50-50 นะความแม่นนะ ถ้าผู้ใดยังมักทั้งช่องก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนำเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กันนำ3ตัวกับท่านใด นานๆจะมาครั้งหนึ่งนะ3ตัวเฮาก็จะลงเป็นแนวทางเจาะไว้คือเก่า มา ต่อกันเลยครับ จับ3ตัวครับผม3ตัว301 401 109อีกตัวหนึ่งครับ409โอเคครับผมจบการคำนวณไว้ สำหรับวันนี้แล้วครับผมขอบคุณ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเนาะ อาจจะพูด ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยครับผม ไว้ณตำหนักต้นชมพู่นี่นะครับผมตำหนัก แล้วจะเอา เชือกสามสีมาผูกเนาะเนี่ยเป็นตำหนักครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆครับผม